Der, der, der dem Rad und hoch bis zum Wald. Ja, und, war dann, ich auch und dann vielleicht so 50... 1, Suppe und da kommen noch Herrn Nudler rein. Okay, nur der, also da, ก็สวัสดีค่ะพบกับอุ้มอีกแล้วนะคะกับแมดอ c h ย n ชาแนลแคมเอร์ยเซรนสโตเองค่ะเพื่อนๆวันนี้อุ้มท่าดาตอนนี้นะคะอุ้มอยู่ป่าเห็ดนะเพื่อนเป็นป่าเก่าที่อุ้มเคยมาเก็บแล้วตอนเมื่อหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะแต่ตอนนี้อย่างที่เพื่อนๆสังเกตเห็นเนะาะใบไม้มันร่วงนะคะเพื่อนตอนนี้ก็จะมีเห็ดอยู่บางประเภทนะคะที่มันยังออกอย่างเช่นเ,เห็ดพึ่งขาแดงตัวน้อยนะคะแล้วก็ มีเห็ดขอนสนเห็ดขอนสนน้ำผึ้งอะไรประมาณนะะี้ค่ะเขาจะออกเยอะมากเลยแล้วก็มีเห็ดหมอกนะคะซึ่งเป็นเห็ดที่จริงๆแล้วนะคะเขาไม่ได้เชิงว่าเป็นเห็ดมีพิษนะคะแต่จากที่ว่าช่วงหลังๆมานี้เมื่อหลายๆปีมานี้มีคนที่มีกินไปแล้วนะคะมันแพ้เยอะเขาก็เลยเอาเห็ดตัวนี้นะคะไปอยู่ในหมวดหมู่ของเห็ดพิษนะคะส่วนหน้าตาเห็ดหมอกจะเป็นยังไงตามไปเลยค่ะ ผู้รู้ผู้รู้ไปถึงนู่นแล้วค,ะค่ะมากันทงมาค่ะนี่โอ้ย <laughs> เห็ดหมอกหน้าตาเนี่ยนี่ก็ใช่ เห็ดในทิศออกเยอะมากเลยค่ะทุกคนช่วงนี้อ๋ออมเจอแล้วนี่นี่ก็เห็ดหมองนะคะอันนี้คือไม่กินนะคุณปู่บอกว่าแฟนคุณปู่เขากินเออแต่คุณปู่แกไม่กินเนาะเพราะว่าบางคนกินแล้วมันจะมีต้องเวกเวกค่เะเพราะบางคนเขากินแล้วเขามีอาการแพ้เออใหญ่มากแต่ว่าเราไม่กินเนาะ ตัวนี้คือเห็ดหมอกนะคะเพื่อนๆเห็ดหมอกบางคนเขากินได้นะแต่บางคนเขาก็จะมีอาการแพ้ดังนั้นนะคะโอ๊ยไม่เห็นดังนั้นเนาะก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อนๆอาการแพ้แต่ละคนเขาไม่เหมือนกันอะ่ะเออเขาก็เลยเอาเห็ดหมอกตัวนี้ไปอยู่ในเอ,อ่อในกลุ่มเห็ดมีพิษนะคะก็อุ้มก็ไม่กินนะคะตัวนี้ก็เก็บให้เพื่อนๆดูว่ามีเห็ดหมอก n e เบ l คัพเพนะคะตัวนี้ n e เบอก็หมวกคัพเพก็หมวกเออประมาณนี้คะ่ะตัวนี้เขาก็ไม่นิยมกินนะคะแต่บางคนเขาก็กินเนาะเอาตามความสบายใจคะ่ะแต่ถ้าให้อุ้มแนะนําก็คืออย่ากเก็บดีกว่าคะ่ะเพื่อน,เ,อนเยอะมากเลยใกล้ๆเ <c oughs> ห็ดมีพิษอุ้มก็เจอเห็ด เห็ดอะไรเพื่อนๆอุ้มเจอเห็ดอ,อุ้มเจอเห็ดพึ่งขาแดงนะคะตัวน้อยอันนี้คือเจ้าประจำถ้ามาป่านี้อุ้มจะได้ตัวนี้เยอะเยอะมากเลยนะคะเยอะจนเก็บไม่หมดนะเพื่อนๆเน,นี่ยก่า แว่เกี้ยวฮ้าแฮดอีกแล้วนันมันแฉะเพราะว่าฝนตกหลายวันเหมือนตัวนี้บางอันก็ขึ้นราไปแล้ว <Okay. S 1> อุมเจอ เห็ดอุ้มคิดว่าไม่ใช่จะเป็นเห็ดร่มนะเพื่อนๆน่าจะเป็นเห็ดคู่แฝดร่มเพราะว่าตรงหัวปกๆตรงหัวตรงหัวของเขาอ่ะมันจะเป็นสีดําแต่นี้มันเป็นสีปานเข้มแต่บางคนเขาก็ากินได้นะแต่พันนี่อุ้มไม่กินนะคะดีสดนไอมาเห็นเอีิกเเห็ดอะไรอีคู่แกนัว Aber die Russen, die machen das. Aber die sind schon alt, human. Die legen den ein. Wie heißt die? Ah oh, oh, ich weiß, das habe ich auch genug gesehen. Hat manche, Leut, manche Leute es, ist das. Ja, ja, die, also die Russen sind ganz verrückt nachdem, die legen den Essig ein. So wie Gurke, ne? Ja. ja. Das ist so hey! Marone! อีตัวทากตัวทากมาแอบกินเหด็ดฉันเย้สวิงอ่ะอูยย้ยเ,เยอะมากจ้ะทุกคนแต่ว่ามัน โดนแมงมาเจาะแล้วโดนแมงมาเจาะโอ้ยเสีดายมาช้าม,มันเน่า Ja, das ist schon ja schön, oder? Ich hatte ja auch gerade heute, aber der war nämlich schön. Der ist schon oben schön gewesen, aber unten nichts. Das ist das Das ist das oben sieht er gut aus, ne? Der ist vielleicht besser drauf. Französischer so Hochgenuss. Ja, und weißt du was? In Serbien, vor meinem Haus gibt es noch Schnecke. Sogenannte Weinbergschnecke. Ja, Weinbergschnecke. Richtig. Die sind gut. Die sind gut. Ja, gut. Ich werde sie in Zukunft essen. Hast du den nicht gesehen? Was? Den da. Den habe ich ja hin Nein, no, den habe ich nicht gesehen ihn fast umgebracht dann habe ich nicht gesehen ich glaube er muss morgen wieder kommen oh, die sind sogar marone ist auch dabei Auch hier müsste eigentlich Marone haben. Habe ich schon die zweite Marone gern gesehen. Ja, guck. ihr müsst welche haben. Ne? Da müsst ihr auch die kleine Knackige haben. Ne? Ja, guck mal. Guck mal, wie fett er ist. Ja, so habe ich gestern vielleicht zehn Stück von. Da, da war an einer Stelle fünf Stück. Hier gibt auch genug da. Muss aber nur laufen. Oh, also meistens hat er da mehrere dabei, ne? Ja. Aber du eine findest nicht da nur ein paar andere finden. Und hier ist aber schön der Wald. Der Wald ist nicht schlecht hier, oder? Ja. พี่ทากเอาไปอีไม่เอาบัวใหญ่มาก ้หวานยักษ์ใหญ่มากเลยพี่ท่าก,กินกินก็ไม่สนเอาไปด้วยยียย่ตัวท่ามากินแล้ว โอยบาน นี่มองหาเห็ดยากมากเลยจ้ะเพื่อนเพราะใบไม้มันออกแล้วหายากมาก แกก็เอานะคะแกก็เอาเดี๋ยวไปต้มวันนี้เลยจ้ะเดี๋ยวไปแกงเห็ดวันนี้เลย It's like may Come come. Am Wall, ja, und war dann, ich auch Und dann vielleicht so 50 Meter rechtsische Bank. Ja. ja, ja weiß. Ne, bin ich ich habe auch dort viele Gemüse gesammelt, also die wie heißt die Knoblauch. Wie heißt der das? Also ich habe praktisch vor der Bank ich meine Knochen wieder gesammelt. <laughs> ja, ja. Aber die sind schöne Strecke zum Rad zu fahren. Weil ja, ja, und dann bin ich und dann bin ich hinter am Wald runter. Mhm. Ja. In ja. der Richtung und da komme ich dann irgendwo der Vorderei nach, nach, Hämmeringen. nach Hämmeringen. Ja, ja, ja. Da ja. hier vorne. Jetzt nichts mehr, nur. Also das esse ich sogar sehr gerne. Die Steinpilzsuppe ah. mit, mit, mit faden oder mit, mit Ja. Ja gut, aber eingefroren ist nicht so gut wie frisch. Also frisch mit das ist eigentlich eine schöne Stelle hier ne? ja wenn du mal mit dem Fahrrad äh, in der Nähe bist kannst du dich melden und wenn ich in der Nähe bin kann man eine Runde hier laufen weißt? oder nicht. hier oder nur hier weil ich laufe auch ab und zu alleine ja. das ist manchmal laufe ich von mir zu Hause bis Bergen ja, Machen wir so du laufst alleine und ich überfall dich <lacht> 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 musst du nicht <laughs> ich habe gerade keine Lebensversicherung mehr weißt? Das aber das heute noch so schön. Na, gestern war es auch nicht. War es auch ganz gut. Nicht? Nee, halt mal.